ไปดูได้
เหรอ อ่ะบอกซิว่าทำอะไรอยู่
ตกลงเจอไหมนะ
ทำอะไรอยู่
ถามมีว่ามันอยู่ไหน
เอาอะไรมาเนี่ย
พ่อค่ะ
ทำไมหนูยืมเยอะจังหนูอ่านสองวันแล้วหมดเลยเหรอ
จริงแล้วของก้าวก็เยอะเหมือนกันครับ
Wait, that actually looks like hamburger.
Yes, he do hamburger.
Wait, but you have to put the green inside. The green inside here.
Which green?
โอ้วันนี้
Inside
อันนี้เจอเหมือนกันว่าเวลา
Is it still hamburger?
You are hamburger. Yes. We sit on it like this, and then we just.
Oh, you are onion?
พ่อแม่เขาในทางนั้น
You or or shrimp? Onion or shrimp?
ประมาณสามครั้ง
ใช่คุณยายเจอก็เริ่มรู้สึกว่าโอเค
Wow. Oh.
Oh my god. How about the cola?
It's it's not look like hamburger.
เพราะฉะนั้นผมรู้เลยว่า
No, it's not look like hamburger.
คือบางคนมันก็ไม่มีใครถูกเหมือนกับคนนี้ก็อยาก
Okay, now this is hamburger.
คนนี้ก็อยากให้
Hey!
Yeah. What?
ก็ต้องสอนลูก
Why you destroy hamburger?
อะไรเงี้ยแต่แบบคุณยายก็แบบเออพอดีกับบางที
Build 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 again.
คุณยายเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็เห็นว่าแบบ
Wait, can I have all these
แล้วเขาก็แต่เวลาเล่าเขาไม่ได้เล่า
I want to have. Wait, this is red.
เรา
This is wait. I'm trying to
เหมือนเด็กน้อยใจบางทีอาจจะ
give all the
เรื่อง
give all the brown.
ที่เด็กๆต้อง contact กันเยอะๆอาจจะต้อง
No.
แต่พูดยากหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่โอเค
And then the green on
เพราะว่าเกลไม่คือแบบ
<laughs> It's the new high place.
เขาเขาเขาอาจจะนึกว่า
New high place.
แต่ผมว่าไม่ใช่
เออใช่แต่ว่าเกลอ่ะคือลูกเกลเป็นคนไม่ได้ฟ้องพอบอกว่าแบบมีอะไรเกลก็บอกไม่เป็นไรหรอกคือแบบเราจะพยายามแบบว่าคือธรรมชาติทะเลาะกันได้โกรธกันได้แต่เดี๋ยวแบบมันเป็นเรื่องหรือว่าแบบ
ตอนตอนตอนนี้เด็กเขากำลังมีความรู้สึกว่าเขาเป็นตัวปัญหาทั้งที่ไม่ใช่
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องระวังบางทีผมลองถามแต่ผมก็ไม่ซักเดี๋ยวอารมณ์ดีแล้วค่อยมาคุย
ใช่นี่ก็บอกไปเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวค่อยคุยไม่เป็นไรนะไปแม่ก็จะอย่างเงี้ยค่ะพ่อ
แต่ถ้าสมมติถ้าพ่อรู้ล่ะ
ป๊าป๊าก็เป็นแบบนี้
อ๋องั้นเล่าให้พ่อฟังดู
ป๊าป๊าเขาจะ
<laughs>
ไปแต่ก็ค่อย
สบายแล้ว sleeping เลย
เวลาที่แบบก้าวดาวมากๆเนี่ย
Bread.
อย่างงั้นต้องบอกแต่ผมผมนึกว่าแกอยู่ขาเดียว
Bread.
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ เพราะว่าเวลา
จริงๆมาบอกว่าให้ให้ให้ทำอ่านหนังสือ
เพราะเพราะเห็นว่าเวลาสารนะผมสงสาร
จัดมุมจัดจัดหมอนให้อ่านหนังสือ
เขา ทุกครั้ง เวลา
นี่หนังสือเล่ม
ร้องไห้อ่ะ
เล่มที่มีหน้าทางนี้
แล้ว ไม่มีใคร
เล่มอะไรคะ
รู้ว่าความจริงแล้ว
เล่ม
ใช่เหรอแบบความคิดนี้ไม่ไม่ work เหรอฮะ
แม่อาจจะไม่คิดแบบนั้นผมก็ไม่รู้ความรู้สึกของเขาแต่มันความรู้สึกเฮ้ยทำไมเออ
แล้วทำยังไงอ่ะต้องคิดยังไง
แต่หนูคิดแบบนั้น
ฮะ
มันไป take care ส่วนมันเหมือนที่
หนูช่วยอย่างอื่นไม่ได้
ใช่ใช่คิดอย่างนี้อ่ะมาว่าดีมากเลยอ่ะคือเหมือนเราสนใจถ้าเราสนใจเรื่องอะไรเราก็อยาก
มันเคยหายไป ลูกสาวผมแต่นั้นผมชอบเล่นอยู่ตัวเล็ก น่ารักเขาไม่ชอบ
อยากอยากอ่านเพื่อเราจะได้รู้เรื่องนั้นเข้าใจมากขึ้นอ่ะลูก
ผมก็หันกลับไปบอกผมผม ดูอะคนละสาวสาวอาจารย์ชอบตัวเล็กๆเขาก็ไม่ชอบ
เพราะว่าหนูหนูต้องเลือกเรื่องที่หนูชอบอ่ะ
เพราะว่าแบบ
ไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ก็สะเทือนใจ
อย่างเกลเห็น ใช่คือแบบน้ำตาจะไหลแต่
หืม
Watermelon
ก็แบบไว้ คือแบบเรารู้แล้วเราก็รู้อีกคนนึงแล้วไงเพราะว่าแบบเกลแบบแนะน
ขึ้นไปหาอาสแบ็กเกอร์
คือคือผมผมอะไม่ไม่ได้สัมผัสบ่อยแต่ผมรู้ได้
เดี๋ยวไปป๊าขึ้นไปหาอาสนะเราเรามันก็เดี๋ยว
เออเออ
รู้
มาแป๊บนึง
โดยดูจากภาพเขาเข้าไป
แยกกันไปแยกกันมา
แล้วแล้วดูแล้วมันน่าจะใช่อย่าง
ไปฝั่งนั้นได้เหรอแล้วหมอนนะติดหมอน
ำแล้วแล้วเหมือนกับ
อย่างอย่างอย่าง
หมอนก็ช่างมันอยู่แล้ว
เก้า
อืม <laughs> แล้วเอ่ย เพื่อนกลับบ้านแล้วเหรอลูก
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรออ๋อ โอเค ตึงเลยตึงดีมากอ่ะนีน่าช่วยพี่จัดอีกฝั่งหนึ่งให้มันเรียบเรียบตึงๆสิลูก เออ โอเค อ่ะโอเค เยี่ยมมาก แล้วไงต่อเอ่ย
แล้วก็
โอ้ no no อ่ะไหน
นอนแล้วก็นอน
brainstorm กันซิว่าจะจัดยังไง
ตรงนั้นจัดไว้แล้วนอนตรง
<laughs> brainstorm กันหน่อยว่าจะจัดโซนนี้ยังไงดีโซน reading อ่ะเร็วสิน้องรออยู่เนี่ยน้องก็รออยู่ พี่ไม่ทำอะไรเลย ไหนดูนี่น่าจะถึงไหนแล้วโอ้ ดูสิ น่าอ่านขึ้นเยอะเลยโอ้โห โอ้ดูสิน้องจัดเก่งนะเนี่ย เป็นโซนน่าอ่านขึ้นเยอะเลยอ่ะ รันรันตั้งอันนี้น้องจัดโซนนั้นเสร็จแล้ว
มันตั้งยากมาก็ดูสิ
ใช่ไง ตั้งยากนิดนึง เอาเก้าอี้มามากั้นไว้
อืม
<laughs> โดนน้องแกล้งอ่ะ <laughs> พี่โดนน้องแกล้งแล้วอ่ะ
นีน่าเป็นคนชอบแกล้งคน
เฮ้ย ตายละโดนน้องแกล้งคนคนชอบแกล้งโดนน้องแกล้งซะละทำไงล่ะ ฮะ
ใช่ต้น
เราจะได้จะได้อ่านหนังสือไหมวันเนี้ยจะได้นอนอ่านหนังสือกันไหม ไหนนีน่าอ่านหนังสือภาษาอังกฤษได้หรือยังคะ
ไม่เอาละ
ฮะ
อ่านได้ทุกอย่างทุกเล่มอ่ะ
ได้ทุกเล่มเลยเหรอ โอ้ไหนอ่านให้แม่อีฟังหน่อยสิ
ไม่อยากอ่าน
ทำไมล่ะ
ไม่อยากอ่าน เอาไว้ เดี๋ยว
โอ้โห
มีทางเข้าทางออกนะ ทางแบบนี้ที่ทางอันนั้นทางเข้า อีกอันหนึ่งทางออก พอมาถึงปุ๊บเขาเตะเตะลงหมดเลย
หึ
จะบอกให้นะทางนี้มันไม่ดีใครจะเข้าก็ได้ ไม่เป็นไรเลย
เอ้าไอ้นี่ทำไมอะลูกเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว